สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาวช่องนกกรงหัวจุกคนเคยเซียนนะครับ วันนี้อยู่บ้านครับตามที่นัดไว้วันนี้หยุดหนึ่งวันอยู่บ้าน ผมจะดักลิงช่วงนี้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมตื่นมาผมเอากล้วยน้ำว้าสองลูกยัดยานอนหลับแล้วก็ยาแก้ภูมิแพ้ใส่ไปในกล้วยสองลูกห้อยต้องแต้งต้องแต้งอยู่หลังบ้านรอลิงมานะครับถ้าลิงมันกินกินกินมันก็คงจะหลับ พอหลับแล้วผมจะได้จับมันยัดใส่กระสอบไปปล่อยนะครับ ตอนนี้ รอมันครับเมื่อวานได้ข่าวว่ามันไม่มา มันไปไหนไม่รู้พอเขาเตรียมการมันไม่มาแต่เมื่อสักครู่ผมเอาไปห้อยไว้แล้วช่วงนี้ก็ต้องอยู่ในความเงียบปล่อยให้เขากินนะครับผมก็ต้องคอย แอบมองเอาแต่ช่วง ไม่ให้เป็นการเสียเวลานี่ครับ พอเนียด ผมเห็นไอ้ปลอดสวน ไอ้ปลอดหน้านวลอะไรเนี่ยมันมาหน้าบ้านเยอะ วันนี้ผมจะไปอยู่หลังบ้านไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวลิงมา เดี๋ยวลิงมันจะตื่นเพราะว่าไปแอบมันมันไวพวกนี้มันลิงป่ามันไววันนี้ผมจะใช้แก้วมังกร แล้วก็ไอ้พะเนียดเก่าๆผมเนี่ย ดักปลอดสวนดูนะครับผมเห็นมันอยู่หน้าบ้านตรงรั้วบ้านคนอื่นไม่ใช่รั้วแล้วครับไอ้ป่าหน้าบ้านผมเนี่ยผมจะลองใช้แก้วมังกรแล้วก็ พะเนียดเปล่าๆดักนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงผมจะ มาเอาคลิปมานะครับเดี๋ยวผมจะหั่นให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยวิธีการ ดักก็อย่างเงี้ยผมก็ทำอย่างเงี้ยสมัยดักนกนะครับ เดี๋ยวนะครับ วันนี้ได้หากันมั่ง ไม่ลิงอะไรสักอย่างวันนี้ ผมก็ขึ้นแค่เนี่ยโหสนิมเลยครับวางวางมินมินนะครับบางทีนกมันเหยียบ เราไม่ได้ไปหยอดน้ำมูกน้ำมันมันนะครับ นี่ผมก็จะเอาแก้วมังกร วางตรงนี้ให้นกเห็นเลย นี่วางลักษณะแบบนี้ครับนี่ นี่ถ้านกมามันเหยียบตรงนี้มันก็จะกินเพราะว่าเราไม่มีนกต่อ วางสองข้างได้ครับอีกข้างมันหักนะครับ ราวแขวนมันหักก็ ก็ต้องต้องวางไปครับเดี๋ยวลองลองทำดูนะครับแล้วผมจะ ถ่ายคลิปเป็นระยะระยะนะครับเพราะว่าช่วงทำมันจะนานเดี๋ยวถ้ายังไงจะกลับมาต่อต่อวิดีโอให้นะครับ งั้นขอจบแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ตอนนี้ผมได้พะเนียดเรียบร้อยแล้วผมทำเรียบร้อยแล้ว ผมจะไปห้อยที่กิ่งไม้นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆคอยดูนะครับว่าถ้ามีนกเข้ามาติดหรือยังไงผมจะตัดต่อภาพมานะครับเดี๋ยวดูวิธีการไปห้อยผมนะครับ วันนี้วันนี้วันหยุดต้องให้คุ้ม เฮ้ยหมาเห่า หน้าบ้านผมมันเป็นป่า ป่ามันเยอะ มันมีเจ้าของนะครับ แต่เขายังไม่มาทำอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปล่อยไว้สักพักนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมา ผ่านเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนนี้ผมนั่งรู้สึกเริ่มร้อนแล้วครับ พะเนียดก็ยัง พะเนียดก็ยังอยู่ในอาการปกตินะครับ เมื่อสักครู่นกกระปูด นกกระปูดดันเข้ามาใกล้พะเนียด ถ้ามันมาเหยียบพะเนียด แต่นกกระปูดไม่ค่อยเข้าหรอกครับ เพราะว่า มันไม่ใช่สัตว์กินผลไม้ครับ นกกระปูดมันเป็นสัตว์ที่นกที่กินเนื้อกินอะไร ถ้านกปรอทมันก็กินนกปรอทนะครับ อีกตาหนึ่งก็มองกล้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งข้างบ้านผมก็ดักกล้วยไว้ล่อลิงครับ ลิงก็ยังไม่มา วันนี้ยังเงียบอยู่ จะเก้อหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมใส่ยานอนหลับไปแล้ว ใส่ยานอนหลับไปลูกหนึ่งผมใส่ ยานอนหลับเม็ดหนึ่ง ยาแพ้อากาศสี่เม็ดยัดเข้าไปข้างในเลย ถ้ามันต้องเผลอกินมั่งง่วงผมจับได้แล้วน่าดู ตาขวาก็กำลังมองพะเนียดอยู่นะครับ เมื่อสักครู่มีนกอะไรไม่รู้บินผ่านเสียงร้องกอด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 มาแล้วล่ะ กลัวจะเป็นไอ้ปลอดเขานะครับ บิน ทางซ้ายนี่ก็ดัก ดักนกเอ้ยไม่ใช่ดักลิงอยู่นะครับ เพื่อนๆชาว เอฟ ซี ดักลิงด้วย ดักนกเล่นด้วย ยังยังไร้วี่แววอยู่ครับ ธรรมชาติดีนะครับในหมู่บ้านผม ห่างจากมุมซ้ายนี่ครับ มุมซ้ายถัดมือผมไปเนี่ยครับ มุมซ้ายนี่เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ แม่น้ำนี่จะ แม่น้ำเส้นนี้ก็จะค่อยๆไหลไปโค้งไปตามอำเภอ ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงนะครับ ของจังหวัดครับ และไหลลงสู่ สู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ เป็นแม่น้ำสายใหญ่ หมู่บ้านนี้มีอาชีพหาปลาเป็นส่วนใหญ่ครับ มีบ้านผมมาที่ไม่หาปลาครับ เพราะว่าหาปลาไม่เป็นครับ ผมเป็นครอบครัวที่ย้ายไปจากตลาดมาอยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับ ส่วนใหญ่ทำอาชีพค้าขาย พอดี พ่อผมเขาชอบเลี้ยงสัตว์นะครับ ชอบเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงวัว เริ่มแรกเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวแล้วก็ไปเลี้ยงอยู่ใจกลางตลาดมันก็สร้างความเดือดร้อนให้เขานะครับ จะเข้าจะออกมันก็ขี้มันก็เดินชน มอไซค์เขา พ่อก็เลยมาซื้อที่ที่ริมแม่น้ำเนี่ยครับ ก็เลยสมใจนึกเขาครับ เขาก็ได้เลี้ยงเขา ก็สบายไป ยังไงก็ stop ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงมีอะไรคืบหน้าแล้วผมจะมา เล่าสู่กันฟังต่อนะครับตอนนี้ถ้าเกิดเราอัดไปงี้มันก็จะกินเนื้อที่วิดีโอเพื่อนๆอยู่นะครับ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าไงเดี๋ยวกลับกันมาใหม่ครับเพื่อนๆ ผมมาหลับ เป็นตื่นแล้วนะเนี่ย ชักหิวแล้ว มองอะไรไม่เห็นเลยหน้ามืดเลย ลิงก็ยังไม่มา พเนียดก็ยังอยู่ปกติ มีแต่นกเขาชวามาใกล้ แต่นกเขาชวามันไม่กินผลไม้แล้วก็มันกินยอดหญ้ายอด ดอกนู่นดอกนี่อะไรมันเนี่ยยอด ถั่วยอดอะไรนี่ จะแห้วไหมเนี่ยวันนี้จะแห้วไหมเนี่ยผมจะหลับแล้วเนาะ เกรงใจเพื่อน FC ลุ้นตามเนี่ยเมื่อกี้ผมนั่งหลับคาโต๊ะไปแล้วเนี่ย มีแต่มอไซค์ผ่าน ผ่านข้างหลังผมเนี่ยเพราะผมมานั่งข้างทาง เออ หมู่บ้านนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นหมู่บ้านธรรมดานะครับ เนี่ย หมอเยอะเภสัชเยอะครับหมู่บ้านผมตีหนึ่งตีสองก็วิ่งวนกันเข้ามา ครับ ทีแรกมาใหม่ๆผมก็นึกว่าเภสัช นึกว่าในหมู่บ้านนี้ก็มีเภสัชหรือคนเรียนหมอเรียนอะไร ที่ไหนได้ รถกงรถเก๋งก็มาอุดหนุนกัน เภสัชเยอะที่เนี่ยล้อมรอบเลย ตีหนึ่งตีสองก็เข้ามาอุดหนุนกัน เพื่อนๆคงเข้าใจนะครับ เภสัช เภสัชกรเยอะที่นี่ รอต่อไปครับเพื่อนๆ เงียบ ชักเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามอยู่นะครับตอนนี้ผมย้ายที่แล้วผมร้อนครับ ผมนั่งตรงนั้นผมร้อนตอนนี้ผมขยับมาอีกมุมหนึ่งแล้วไม่ได้มาไม่ใช่มาดักนกนะผมมาหาที่นอนด้วยครับยังไงก็ คอยกดติดตามดูกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องได้ครับถ้าวันนี้ ไม่ได้นกก็ต้องได้ลิงมันต้องได้อะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้ผมเตรียมนี่ไว้แล้วถ้ามันกัดผมนะครับผมจะต้อง มันแน่ถ้าเกิด ไปล็อกแล้วมันกัดผมผมต้องพกไว้ก่อนปกติไม่พกหรอกครับเพราะมันทื่อ การฉุกเฉินไว้เผื่อลิงมันกัดผมถ้ามันถ้ามันสู้นะครับแต่ว่าภาวนาให้มันกินยานอนหลับผมก็แล้วกันผมจะได้ จับใส่กระสอบเอาไปปล่อย ที่แหล่งเขา เนาะ ยังไงกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ผมต้องได้แน่ๆตอนนี้ผมขอตัวหลับตรงนี้รอนกรอลิงก่อนนะครับเพื่อนๆใกล้แล้วครับ FC เมื่อสักครู่นี้ไอ้นกปรอทป่ามันมันบินทับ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 เข้ามาใกล้จะเหยียบพะเนียดผมไอ้เจ้ากรรมวัวฝูงวัวฝูงในหมู่บ้านมันเดินแหกป่ามาสิมัน มันเดินมามันเดินเข้ามาในตรงพะเนียดผมโอ้ยนกปรอทผมยิ่งจะตะล่ำตะล่ำมาบินหนีไปอีกรอบนึงและนี่ฝนกำลังตั้งเขามาแล้วครับจะตกอีกแล้วผม จะได้ตัวอะไรเปล่ายังไม่รู้เลยเดี๋ยวยังไงตามตามกันไปเรื่อยๆนะครับเอาฟ้าร้องอีกแล้วครับ ยังไงติดตามกันนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับอย่าเพิ่งหนีผมนะครับ โอ้โหเพื่อนๆครับคงจะต้องลากันแล้วมั้ง ตอนนี้ฝนตก ฝนตกแล้วครับผม ลิงก็ไม่ได้ นกปรอทก็ไม่ได้ ต้องขอสวัสดีก่อนนะครับและต้องขออภัยด้วยวันนี้ไม่ได้จริงๆนอนก็ไม่ได้นอนหลับก็ไม่เต็มที่ นกปรอทก็ไม่ได้ลิงก็ไม่มาสงสัยไม่ใช่วันของเราเป็นวันของลิง งั้นฝากไว้นะครับฝากสวัสดีครับ